ที่จะที่เดินมาเดี๋ยวดู น้ำออกว่าได้ เข้า
มึงหนึ่งผู้ใดมา แม่น้อง
เฮ้ยบ่ได้ปักหมุดได้พี่ บ่ปักหมุดแล้วก็แล้วไป
เฮ้ยก็จะหูที
แต่สองเท่าละสิหู เยอะ หนึ่งสองหนึ่งสิไปเสียสองหนึ่ง
บ่ทันได้ปักบ่ทันได้ปักหมุดเดี๋ยวที่ปักหมุดกัน
สทกส
คือฉันแบบเบิ่งเป็นอันหุ่นนั่นนั่นนี่
บ่แม่นว่าบ่แม่นว่าปักหมุดอันนี้แหมอันอิหยังก็อัน อันจาการ์ตานั่นแหม
เออบ่เป็นหยังดอกอืม
เนาะ ปักหมุดบัญชีไผหญิงบัญชีเธอมา
ธกส
เดี๋ยวจะฟ้าวพี่จะฟ้าว
มันนี่ฉันเห็นมาถามฉัน
โอ้ย
ฉันที่จะ
สองหนึ่ง
สิให้ผู้ใด
เก้า ห้าสอง
เอาเอาหนัง
ศูนย์สองศูนย์ศูนย์สองหนึ่งเก้าศูนย์แปดห้า
ศูนย์หยังเกาะ
อย่าเด้อหนังเอียง
ธกส
เออได้แล้ว
อย่าเด้อตู่
ศูนย์สองบ่
เออศูนย์สองศูนย์ศูนย์
ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์
เดี๋ยวนี้
เออสองหนึ่งเก้า
ฮะ
สองหนึ่งเก้า
สองหนึ่งเก้า
ศูนย์แปดห้าแปดห้าสอง
ศูนย์แปดห้าห้าสอง
พันสดใส
ห้วยโทรศัพท์นั่งคือหมุนว่ะเครื่องไหนหมุนเครื่องนี่หมุนบ่นอ
สิบสิบสองตัวบ่
เดี๋ยวเด้อสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองถึงแล้ว ศูนย์สองศูนย์ศูนย์สองหนึ่งเก้าศูนย์
เฮามันไหลบ่ใครสิหยา
แปดห้าห้าสองแม่นบ่
มันสิบ่สวัสดีให้
อืม
ไป
ศูนย์สองศูนย์ศูนย์สองหนึ่งเก้าศูนย์แปดห้าสอง
แม่มุ่นก็ได้กินหยาบ่สวัสดี
ศูนย์แปดห้าห้าสองอ่ะล่ะ
เออ
พันสดใสแม่นบ่นางสาวพันสดใสเนาะ
อืม เนียน
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อแม่มิวแม่มิวยังบ่ทันได้อ่านคอมเมนต์เด้อจ้า
สี่สิบ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านพังแม่แก้วนะคะแม่แม่ ก็ทั้งสองแอปเลยนะคะทั้งแอปฟ้าแอปแดงนะคะวันนี้แม่แก้วก็มาเป็นสะพานบุญนะคะ ก็มาช่วยแม่มูลนะคะ
ศูนย์แปด
ทำไลฟ์ ทำกันศาสตร์นะคะแม่แม่แวะอุดหนุนได้นะคะ แม่มิวบอกสวัสดีค่ะแม่มิวแม่มิวบอกสวัสดีค่ะโอ้ยไม่
สองห้าสอง สามห้า
ลูกสาวมาแล้วโอ้ยอ่านผิดอ่านถึงเด้อแม่ อ่านผิดอ่านถูกค่ะแม่มิว มาแล้วมาแล้วลูกสาวค่ะมาแล้วแม่มิวบอกแม่แก้วมีใครมานอนด้วยนะ ไม่ไม่แม่ ไม่มีใครมานอนด้วยวันนี้มาอยู่บ้านแม่มูลนะคะแม่นี่มาเป็นสะพานบุญนะคะมามาช่วยแม่มูลเปิดร้านผลไม้ค่ะแม่นี่มาอุดหนุนด้วยนะคะเพื่อสมทบทุนทำกันสาดบ้านแม่มูลเด้อนะคะแม่มิวบอกเสียงเปลี่ยนตีหญิง <laughs> ไม่ไม่โอ้ยบ่ได้เปลี่ยนบ่ท่านได้เปลี่ยน พันสดใสเนาะพันทอทงกะลั่นเป็นบ่หญิงทอทงกะลั่น
เมียน ตรงกะลัน
เสียงไม่เปลี่ยนเสียงไม่เปลี่ยนสดใสเหมือนเดิม <laughs> พันสดใสเนาะ
อืม
ศูนย์สองศูนย์ศูนย์สองหนึ่งเก้าศูนย์แปดห้าห้า
มันเขียวไปเนี่ยเลย
สอง
สองโอเค ชัดไหมแม่ชัดไหมแม่มิวชัดหรือเปล่าหมุนไหมนี่ โทรศัพท์เครื่องแม่ลีไอ ไลท์ไอดูอันนี้มันทำไมหมุนนี่เครื่องเครื่องที่ไลท์หมุนหรือเปล่าแม่มิวสวัสดีนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้วันนี้ก็มาเป็นนะคะ สะพานบุญนะคะ เปิดร้านผลไม้ช่วยแม่มูลนะคะแวะอุดหนุนได้นะคะแม่แม่แวะอุดหนุนได้ค่ะร่วมทำบุญสมทบทุนทำกันสาดบ้านแม่มูลนะคะแม่แม่ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะยินดีต้อนรับทั้งสองแอปเลยทั้งแอปฟ้าแอปแดงนะคะเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้ค่ะมาพูดมาคุยมาเป็นกำลังใจให้เราได้เนาะ แม่มีบอกพ่อแดงตื่นแล้วตื่นเด้อบ่ตื่นให้ลูกสาวจัดการเด้อเพิ่นว่า ตื่นแล้วตื่นแล้ว แม่มูแม่มิวบอกหมุนเป็นบางครั้งเนาะ เน็ตบ้านแม่แก้ว เติมความเร็วมาแล้วนะแม่นะเติมมาแล้วนะ แต่ว่าเป็นอะไรเนาะนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะแม่ตาย
ไว้ไว้ไว้
แม่ตายบอกสวัสดีค่ะหญิงแก้วสวัสดีค่ะ
ไว้ ไว้ไฟแต่ว่ารหัสอะไรอยู่
วันนี้มาเปิดร้านผลไม้นะคะแม่ตายมาเป็นสะพานบุญให้แม่มูลนะคะวันนี้มาขายผลไม้ช่วยแม่มูลนะคะแวะอุดหนุนได้เด้อแม่ตายเด้อนะคะสมทบทุนทำกันสาดให้บ้านแม่มูลนะคะ แม่ตายหอดบ้าน เด็กบอมือคืนมือบ้านนี่ถึงบ้านกี่โมงคะคุณแม่ ประมาณกี่โมงเนาะถึงบ้านฝนตกไหมตามทางแม่มีบอกสวัสดีค่ะแม่ตาย ก่อนสวัสดีนะคะสวัสดีทุกๆท่านนะคะคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้ค่ะ แม่มีบอกคงอยากได้ไหมเพื่อนว่านั่นอีกแล้วขายข้าวดอกมะลิก่อน ว่าท่านได้ขายข้าวดอกมะลิ
แล้วผูกผูกต้นพีได้ว่าสัน
<laughs>
ผูกต้นอันต้นพีไหม
แม่ตายบอกว่า บ้านอยู่ในบ้านในป่าเน็ตบอเสถียรโอ้ยเนาะมันสิเป็นจังสี่ละแม่ เน็ตบ้านแม่แก้วจักว่าเป็นจังใดดอกมันจะหมุนเป็นจังสี่ละแม่ตายสงสัยอยู่ในป่าบ่เนาะ ป่าบังป่าไม่หลายคือจังใดนี่ล่ะ
ก็สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม
แม่ตายบอกสวัสดีค่ะแม่มิวนะคะ สงสัยอยู่ในป่าไหมแม่ สงสัยอยู่ในป่าแล้วก็ต้นไม้บังหรือเปล่าเนาะสงสัยต้องขึ้นต้นไม้ไหลบ่มันสิแจ้งสิชัดนี่แม่ แม่ตายบอกถึงตอนหกโมงกว่าๆจ้าโอ้ยเนาะ ฝนตกไหมแม่ ฝนฝนตกตามทางฝนตกหรือเปล่านะคะกลัวกลัวแต่ฝนจะตกนะคะ แต่ว่าแถวแถวนี้ครึ้มครึ้มเหมือนฝนจะตกนะบ้านแม่แก้วนี่แต่ว่าก็ยังไม่ตกหรอกแต่ว่ามันครึ้มครึ้มนะคะบรรยากาศครึ้มคือเหมือนเมื่อวานนั่นแหละแม่
ครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะครับ โอ้
แม่มิวบอกมิวก็หางบซื้อใหม่คือการโทรศัพท์หลอนเพื่อนนะ <laughs> ขายเข่าแม่ขายเข่าขายเข่า
เปิดร้านผลไม้กับสองสาวครับวันนี้
<laughs>
สองสาว
แม่ตายบอกบอกคนรอในเด้อไก่โตไก่ใต้น้ำแซ่บแซ่บพุ่นว่า <laughs> มามามากินอีกวันนี้บ่ให้ใหม่ดอกแม่ <laughs>
โอ้ไม่แม่แม่
ถ้าถ้าบ่ใหม่บ่แซ่บได้แม่แม่ตายแซ่บย้อนมันใหม่นี่เหรอวะ
ย้อนแม่ดิวย้อนแม่ดิว
<laughs> แม่เดียว แม่ตายบอกไม่ตกจ้าว่าสันว่า แถวนี้คึมนะแม่นี่คึมคึม
ดีนะครับเด้ออย่าลืมต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ
วันนี้ก็คึมเหมือนกันนะแม่แต่ว่าไม่ตกนะคะ ไม่ตกวันนี้ไม่ตกแต่ว่า ยังก็
พ่อเรียกเลยตัวมัน
เติมมาแล้ว
เออเห็น
เราเขตหูจะเอาบ่หู
ไอ้แต่ไม่ใช่หยุดตัวมันเห็น
แม่ตายบอกว่าแม่ดิวเฮ็ดใหม่เพิ่นว่า <laughs>
เดี๋ยวโทษพ่อแดงแล้วพ่อแดงคุณแก้ว
หมายความว่าบ่แม่นพ่อแดงแม่นบ่ หมายความว่าบ่แม่นพ่อแดง
สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะครับผม
หมายความว่าเป็นแม่ดิวแม่นบ่นี่ต้องโยนความผิดให้แม่ดิวแม่นบ่แม่ตายนี่ต้องโยนความผิดให้แม่ดิวเนาะ
ทักทายกันได้นะครับแม่แม่มาเปิดร้านให้แม่มูลได้นะมีเด้อ
แม่มิวบอกบอกให้เท่าซิด หรือหลังคาออกจะได้บ่สะดุดนะเพิ่นว่า
วันนี้กับสองสาวครับสองสาว
<laughs> หรือหลังคายังไงแม่มิวตอนนี้กำลังจะทำต่ออีกอยู่นี่นี่กำลังหาคะแนนอยู่นี่หาคะแนนนะคะมามาอุดหนุนได้เด้อนะคะก็ทำกันศาสตร์ให้แม่มูลนะคะเพราะว่า
ผลไม้สมทบทุนครับ
ไอ้มันแคบค่ะแม่มันแคบเพราะว่าเนี่ยเวลา ถ้าแดดมาเนี่ยมันจะส่องแล้วก็น่าจะโดนแดดนะคะแม่มูลก็ที่คับแคบขยับขยายไม่ได้แม่ ก็เราก็อยากให้มีอีกหนึ่งหลักว่าขยับขยายนะคะเวลาเผื่อไออีก ที่หนึ่งมันแฉะมันมันแฉะเวลามันแฉะมันแล้วเราก็จะขยับมานะคะก็เลยจะหานะคะหาคะแนนนะคะ ก็ยังขาดคะแนนอีกเยอะอยู่นะคะก็แวะอุดหนุนได้นะคะแม่แม่แวะอุดหนุนได้นะคะ แม่ตายบอกว่าเวียนหัวแล้วนิดเพิ่นว่าโอ้ยอดทนมึงเอาแม่อดทนมึงเอาบ้านแม่แก้วเติมความเร็วมาละได้แม่สงสัยปลาบ่ สงสัยมันอยู่ในป่าคือจังไดปลาบังบ่
จะต้องไปอะไร
ฮะ
เดี๋ยวต้องไปอะไร
<laughs> พ่อเถียนสวัสดีครับผมสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีพ่อเถียนเด้อขอบคุณมากๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ แม่ตายบอกว่าเอาป้ายเลขบัญชีมาติดหน้าโต๊ะแม่ลีเพิ่นว่า ปักหมุดแล้วนะแม่เห็นบ่แม่ตายปักหมุดละใด แม่ลีกับปักหมุดละใดล่ะเห็นบ่แม่ ปักหมุดบัญชีแล้วนะคะ เห็นบ่เห็นบ่แม่เห็นบ่ บ่ได้เขียนมาแล้วแม่ปักหมุดบัญชีอยู่ แม่มิวบอกสงสัยไปไล่บนหลังคาจะได้ไม่สะดุดนะเพิ่นว่าโอ้ยขึ้นบ่ได้ดอกแม่ย่านตก กลัวตกกลัวตกนะคะ
เปิดเลยแม่ตายเปิดเลย
พ่อเถียนบอกว่ามาแล้วครับผมขอบคุณมากมากนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณพ่อเถียนขอบคุณแม่มิวขอบคุณแม่ตายนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะแล้วก็ขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านเลยที่เข้ามา
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม แม่มาทักทายกันได้นะครับ
ชมนะคะมาชมไลฟ์สดบ้านพังแม่แก้วตอนนี้เราก็มาเป็นนะคะ
ให้กำลังใจกันได้นะครับเด้อ
สะพานบุญนะคะ
มาอยู่กับสองสาวครับมาอยู่กับสองสาว
คือมาเปิดร้านผลไม้ก็สมทบทุนนะคะทำกันศาสตร์บ้านแม่มูลนะคะแม่แม่แวะอุดหนุนได้นะคะร่วมสมทบทุนนะคะ ทำบุญนะคะทำบ้าน
ขยะมั้งเนี่ย
ทำกันศาสตร์ให้น้องช้างนะคะแวะมาอุดหนุนผลไม้หวานๆได้นะคะแม่แม่ เพื่อสมทบทุนนะคะทำกันศาสตร์บ้านแม่มูลค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะยินดีต้อนรับคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะ คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้ค่ะนะคะ แม่ตายบอกว่าเดี๋ยวตาหลายกะว่าข่อยไปทุกบ้านสร้างบ้านทาลาดเพิ่นว่ามามามาสู่บ้านนั่นล่ะแม่ เอฟ ซี บ้านทาลาดเนาะแม่ตายมาเลยมาเลย ยินดีต้อนรับทุกบ้านนะคะแม่
ทายกันได้เลยครับแม่แม่จ๋ากำลังใจให้กันได้นะครับผม
แม่มีบอกไหนล่ะคนบอกกินน้ำลำไยนะนูน <laughs> อยู่ตรงนู้นนะคะอยู่ตรงนู้น แม่มีบอกว่าเวียนหัวแท้อ้าวมันหมุนอยู่ติแม่หอแม่ลีคือบ่หมุน
สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ผลไม้หวานหวานได้ไหม
ของ ของแม่ลีบ่หมุนได้ล่ะ แม่ตายบอกว่าเปิดร้านให้สองร้อยคะแนนให้พ่อแดงมาขอบคุณแบบใหม่พัชรีเพิ่นว่า
เอ๊
<laughs> อ้าวอ้าวอ้าวมามามาพ่อแดงมาขอบคุณแบบใหม่พัชรีเนี่ยเร็วเร็วเร็ว
อ่า อ่า ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ทางแม่แก้วครับผม
เออ
ครับโอเค
ขอบคุณแบบใหม่พัชรีนะคะเอาป้อนให้แม่ตายหน่อย
คนละสอง จะจะร้อยก็
อะ
สองร้อยสี่ตะกร้า
สองร้อยสองร้อยคะแนนของแม่ตายขอบคุณแม่ตายมากๆนะค
ชื่อเรื่องน้องแบง เลยเลยเลย
คนละสองตะกร้า
ะ
เลยครับผม
ขอบคุณมากๆนะคะที่แวะอุดหนุนผลไม้แล้วก็สมทบทุนทำหลังคาบ้านแม่มูลนะคะ
เสียงเร็วเสียงเร็ว
ก็ขอให้แม่ตายมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ผมก็จะไปขอบคุณแม่ต่ายทางช่องแม่แก้วด้วยนะครับเด้
กิจการการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะเฮงเฮงรวยรวยดวงดีตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะคะคุณแม่บุญรักษาเทวดาคุ้มครองมืออื่นให้มันหมานเด้อแม่เด้อมืออื่นให้มันหมานเด้อ
อ เป็นผู้เปิดร้านให้ครับผม
เอาที่หนึ่งนะแม่นะเอาเย้
สวัสดีค่ะน้องแบงน้องแบงบอกว่า น้องแบงว่าหอดคิ้วแล้วไปเพิ่นว่าคิ้ว <laughs> คิ้วอย่าง
ที่รางวัลที่หนึ่งหอดแล้วหอดแล้ว
คือคอมเมนต์
หอดคิ้วแม่น้องแบงแล้วหอดคิ้วแล้วน้องแบงหอดแล้วหอดแล้วโอ้ยมามามาขอบคุณมากมากนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ค่ะน้องแบงโอ้ย ขอบคุณน้องแบงหลายๆ แม่ตายบอกว่าบ่กินหน่อยน้ำลำไยเพิ่นว่า
แบงค์มาคุยกับเมียครับน้องแบงค์คุยเลย คุยเลยครับ
<laughs> แม่นบ่บ่กินหน่อยแม่นบ่แม่ตายเนาะ กินกินแก้วเดียวไม่พอต้องหลายแก้วใช่ไหมแม่ตาย แม่มีบอกว่ากลัวความผิดติไปนั่งเขานั่งเฝ้าลูกนะเพิ่นว่า <laughs>
มีดมา
น้องแบงดีค่ะแม่ตายแม่มิววสันว่าดีค่ะแม่ลีกับสวัสดีเด้อน้องแบงเด้อนะคะยินดีต้อนรับเลยยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยทั้งแอปฟ้าแอปแดงนะคะแอปฟ้าก็สองท่านแอปแดงก็สี่ท่านนะคะขอบคุณมากๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ้านพังแม่แก้วนะคะวันนี้เราก็มาเปิดร้านผลไม้นะคะเพื่อสมทบทุนนะคะการศาสตร์บ้านแม่มูลวันนี้มาช่วยแม่มูลเด้อนะคะมาอุดหนุนได้นะคะแม่แม่มาร่วมทุนไปมาร่วมทำบุญนะคะสมทบทุนนะคะสร้างกันศาสตร์ให้น้องช้างของเรานะคะแวะอุดหนุนได้ค่ะนะคะ
ถามพ่อเล็กพ่อเล็กเหนื่อยไหมเนาะขับรถไกล
<laughs> พ่อเถียนบอกว่าบอหมุนเด้อครับโอ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณพ่อเถียนที่แจ้งเด้อนะคะแม่มิวบอกว่าสวัสดีค่ะน้องแบงค์นะคะแม่ตายบอกสาธุสาธุค่ะ
แบ่งไปสองรถเนาะมาเนาะบ่ทันมาเนาะแบ่งครับผม
แม่ตายแม่ตาย พ่อแดงถามว่า
ยังไม่ทันมาครับ
พ่อเล็กเมื่อยบอขับรถนั่น <laughs> แม่ตายได้เหยียบเบรกซอยพ่อเล็กบอ <laughs> แม่มีบอกว่าแม่ตายพ่อแดงยังบ่จือค่ะเพื่อนว่า
ร้านหัวเธอ
น้องแบงบอกว่าเสียงดังหอดไหลพอสิเลยเด้อแมลี่ฮ่าฮ่าฮ่าเพื่อนว่า <laughs> โอ้ยเนาะไปจ่อเบ้าหมองใดเนาะแมลี่คือเสียงดังแห้งแท้เนาะน้องแบง
ไปน้ำกัน
<laughs> แม่มีบอกว่าอาบเลยติค่ะแม่ตายเพื่อนว่าใช่ใช่อาบเลยแม่
คือ
<laughs> อาบเลยแม่มิวอาบเลยเอาจังสิเบาเสียงค่อยๆน้องแบงเอาจอเบ้าจอเบ้าเดี๋ยวมันสิไปเขาไล่พ่อสี
ออกคนเดียวแล้วเลย
บอก <laughs> เอามามานะคะแม่แม่แวะอุดหนุนได้นะคะเอาจอบเบ้าน้องแบงจอบเบ้า มาค่ะมามา
น้องแบง มันอยู่สองบ้านได้ไหมดีผมน้องแบงกับไปกับไม่
<laughs> มาเด้อมาเด้อ
คนเดียวแล้วเลย
มาอุดหนุนผลไม้หวานๆเด้อจ้าเด้อมื้อนี้เฮาเฮ็ดลอยกระตาผุนเด้อมาซอยนี่เด้อเฝ้าได้เฝ้าได้แม่มูนได้อัน ได้ปิดกันศาสตร์ มาได้นะคะแม่แม่มาได้อุดหนุนได้ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่กุ้งสวัสดีครับผมสวัสดีครับแม่กุ้งดีเฉพาะสูตรน้องแบงค์ครับผมครับ
แม่ตายบอกว่าเดี๋ยวเด้อหาเลขบัญชีแป๊บค่ะแม่บ่เป็นหยังจ้า
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมสวัสดีแม่กุ้งเด้อมาเด้อวันนี้วันนี้มีสองเชือกแม่จ๋า
บ่เป็นหยังค่ะแม่ตายตอนใดก็ได้ขอบคุณมากๆนะคะคุณแม่ขอบคุณหลายๆคุณแม่ตายมากๆนะคะที่
แทนแทนครับผม แม่กุ้งแม่มูลแม่แก้วมาแพ็คคู่เลยสิครับผมครับแม่กุ้งมาแพ็คคู่เลยมาแพ็คคู่เลยครับผม
ที่มาอุดหนุนนะคะแล้วก็มาร่วมสมทบทุนนะคะมาทำบุญกับ
วันนี้มาซอยแม่มูลครับผมแม่แก้วมาช่วยแม่มูลค้รับ
น้องช้างนะคะแม่ขอบคุณหลายๆเด อขอบคุณแม่ตายหลายๆ
แม่แก้วรำคาญแล้วว่าสันเห็นแม่มูลไล่หลายมือแล้วว่าสัน อย่าให้แม่แก้วได้ลงมือนะแม่แก้วบอกนะครับแม่แม่กุ้ง
<laughs> แม่มิวบอกว่าค่อยๆพูดถึงหญิงเท่าสิทธิ์ยังบ่แย่งบ่แย่งพูดดอกฮ่าฮ่าฮ่าเอาจอเบ้าจอเบ้าญาติเล่า
น้องแบง น้องแบงดีครับแม่กุ้งครับผมครับ
มามาแม่แม่ท่านใดอยากร่วมสมทบทุนอยากร่วมทำบุญนะคะ
แม่กุ้งบอกหายไปเชือกหนึ่งเนาะเคยเล็กยังไม่ทันฟื้นเลยแม่จ๋า
<laughs> แม่มิวว่าเท่าสิทธิ์ยาอันยาจมได้ยินนี่ละเพิ่นว่า
น้อง ไอ้เคยเล็กเคยเล็กไม่ทันฟื้นแม่ อาการช่วงนี้มีแต่ทรงกับสุดครับบดีไปหนาหรอกแม่เคยเล็กครับผม
เออยังบ่ทันฝืนอยู่แม่ดิวว่าอยู่จักว่าไปสอนอยู่ไสบุ
ยังยังยังไม่ทันฟื้นเลยครับเคยเล็กนี่ น้องเจมสวัสดีทุกท่านครับผมครับน้องแบงค์ตาเปิดสองช่องพร้อมกันเลยครับผมครับน้องแบงค์ครับผม
มามามานะคะมาอุดหนุนผลไม้ได้นะคะแม่แม่ แวะอุดหนุนได้ค่ะนะคะวันนี้เราก็มาเป็นสะพานบุญนะคะช่วยแม่มูลนะคะแม่แม่
น้องแบงค์ดีครับพี่เจ มส์ เจมผมกดไว้ให้แล้วครับผมครับแม่กุ้งดีดีจ้าน้องเจมส์ครับผมครับ
มาอุดหนุนผลไม้หวานหวานบ้านแม่แก้วได้ มาพูดมาคุยมาเป็นกำลังใจให้เราได้ค่ะนะคะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม
ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลย
เฮ้ยเล็กยังไม่ฟื้นเลยแม่เอ้ย อืมสงกรานต์นี้จะรอดหรือเปล่าไม่รู้นะผมเล็ก
<laughs> มีแต่ส่งกับสุด <laughs> แม่มิวบอกว่าเต่าซิดคีโมฮ่าฮ่าฮ่า
อาการช่วงนี้มีแต่ทรงกับสุดครับคุณแม่บอดีไปหนาเลย กำลังสลืมสลือครับช่วงนี้
มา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 พูดมาคุยมาเป็นกำลังใจให้เราได้
แม่กุ้ง แม่กุ้งป้อนสิบตะกร้าจ้าครับผมครับขอบคุณแม่กุ้งมากๆเลยนะครับเด้อขอบคุณที่เมตตาแม่มูลกับแม่แก้วครับวันนี้ครับผมครับขอบคุณมากๆ
<laughs>
คนละห้านะครับ
ครับผม จ้ามามาแม่อ้อมมา
นะ
ครับคนละห้าคนละห้ากับแม่แก้วได้มูลนี้ขอบคุณแม่กุ้ง
อะไรเดี๋ยวแม่พระแม่เป็นคนเฮ็ด
ที่เมตตาแม่มูลตลอดครับผม
คนละคนละหาตะกร้า
น้องแบ่งว่า
จ้าขอให้คุณ
ขอบคุณครับก่อน
ย่านพิมพ์
แม่กุ้งมีสุขภาพแข็งแรง
ย่านพิมพ์
ขอบคุณนะ
นะครับเด้
ย่านย่านเป็น
ครับคุณแม่กุ้ง
อครับผม
พิมพ์เขียดใส่แม่ตั้มทา
ขอบคุณคร
ขอบั
บ
ทาพิมพ์ฮ่าฮ่าฮ่าเพิ่นว่า
คุณครับแม่ขอบคุณมากๆเลยครับผม
คนละห้า
ทา
คนละห้าตะกร้า
ครับหนึ
พิมพ์มา
ครับคุณลุงคนละห้าตะกร้าเรื่อง
่ง
โอ้ยน้องแบง
มือ ครับผม
สอง
บอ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 เขียดบอเขียดพิมพ์มาเลยน้องแบงพิมพ์มาเลย
สาม
แม่กุ้งดีจ้าพ่อแดงครับดี
แม่มิวแบง
สวัสดีครับ
ครับผม
ฮ่าฮ่าฮ่าเพิ่นว่า
แม่กุ้งสี
สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
่
เสียงอาจเสียงอาจจะไม่สดใสเท่าไหร่นะคะ
ห้า
เพราะว่า
น้องแบงค์สาธุกับแม่กุ้งคนสวยครับผม
อาการช่วงนี้ก็ มีแต่ส่งกับสุดเด้อน้องแบงแม่มิวเด้อแม่ตายเด้อส่ง
แม่กุ้งดีจ้าแม่อ้อมครับ
ขอบคุณมากคร
ช่วงนี้ก็ได้
ผมครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม
ับ เรื่อยๆ
ดังดัง โอ้ยดังแห้งเนาะ
นะแม่ม่วนเสียงหวานแม่แก้วเสียงบ่บ่มีเสียงเด้อแม่แก้ว
แม่กุ้ง แม่กุ้งดีจ้าน้องแม็กกี้ครับผมครับสวัสดีครับผมแม่น้องแม่น้องแม็กกี้มาหวัดดีแม่กุ้งมาแล้วคร
แม่มิวบอกว่าขอดูหน้าคนัขี้โม้แท้เพิ่นวันนี้พ่อสิอยู่ตรงนี
บ ครับผมครับครั้บครับขอบคุณ
นะคะนี่
เอาจับ
มากๆเลยแม่กุ้งเด้อขอบคุณที่เมตตากับสองสาวแม่ครับ
เอา สองคนนี่บ่หูหน้าที่เลย
จ้าขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆ
ที่เจ้าของนะ
ไอเอามาไอเอามา
เลยแม่
มามามานะคะ แวะอุดหนุนได้นะคะผลไม้
ขอให้แม่กุ้งมีสุขภาพแข็งแรงครับ
เรื่อยๆเวลา
ผลไม้หวานๆก็ยังรอนะคะ
อย่าเจ็บอย่าจนด้วยครับเด้
เอาปืนไปนะ
ยังรอคุณพ่อคุณ
อ
คนละอัน
แม่อยู่เด้อนะคะ แวะอุดหนุนผลไม้หวานๆบ้านพังแม่แก้วบ้านพังแม่มูลได้เพื่อสมทบทุนนะคะ
เอาอะไรก็เอาไปพูดไม่รู้
สมทบอุดหนุนผลไม้แล้วก็
ทำดีก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองครับผมครับขอบคุณครับแม่ขอบคุณ
ถือว่าได้เลี้ยงผลไม้สองสาว ฟังคนหนึ่งแล้วคนหนึ่งเลยน้องแบงฟังคน
เออ คนคนหนึ่งพูดก็แล้วก็แล้วก็เลยเออคนหนึ่งพูดก็แล้วเลยบ่นี้
ฝากฝากคนหนึ่งกันคนหนึ่ง
แม่กุ้งสาธุน้ำกัน
น้องเจมบอกสวัสดีโอ้ยบ้านแมลีนี่หมุนเด้
น้องแบงค์ครับผมครับแม่กุ้งคนสวยยำหน้าอร่อยครับ
อเน็ตบ้านแมลีนี่หมุน
น้องแบงค์สาธุครับผมครับแม่กุ้งสาธุครับผมครับสาธุเช่นกันครับผมสาธุเช่นกันนะครับเด้อคุณแม่
แม่มิวบอกว่าเสือแดงรอแท้เพิ่นว่า โอ้ลูกไส้แม่อ้อมตัวนี่ ลูกไส้แม่อ้อมเด้อแม่ แม่มิวนี่ลูกไส้ลูกไส้แม่อ้อม
พนักงานเลี้ยงสร้างไม่ตัวแม่มิว ผลไม้เหลือ เหลือแต่
โอ้ยเน็ตนี่เนาะ แม่มิวบอกว่าสวัสดีค่ะพ่อซีดนะคะ
ครับสวัสดีครับแม่มิวสวัสดีครับ
แม่มิวบอกสวัสดีค่ะน้องเจมโอ้ยอดทนมึงเนเด้อนั่น
แม่กุ้งบอกครับเลขถึงได้พ่อสิจ้า
โอ้ยกี้กี้
อันน่ะกะละมังกะละมังละกะละมังก่อน
กะละมังกะละมังกะละมัง
งมงมเศร้าๆคือเก่าละแม่จ๋า วันนี้คุณคุณคุณแม่ต่ายทางทางช่องแม่แก้วได้แม่เด้อท่านมาเปิดให้ครับผมเปิดเปิดให้สองสาวคนละ สองตะกร้าครับผมขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ
รหัสยังพอรหัสไฟ
ไปยังบู๊ ต้องถามน้องกีก
นี่นะมันมึงในตอนนั้นเห็นบ่
บ่เห็น
เอามาถามน้องคิด
อ้าวไอวีเฮ็ดจังไดบางหนึ่งไอวีเฮ็ดจังได
เออ
ไอ้มีให้แบบใดปะมึง
ขอรอห้าครับผม
เอาเอาแม่ต้องปิดไหลก่อน
แม่ตายบอกว่าเป็นเอฟ ซี ทุกบ้านไผไล่ไปบ้านนั่นจ้าขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณหลายๆโอ้
แม่ต้องปิดไหลก่อน
มึงไฟจากตัวนี้อ๋อสแกนบ่
มองหูมึงมึง
นี่บ่
แม่กุ้งแปดหกตี
รหัสผ่านเฮา
เออแม่ครับแปดหกโอ้ย
มันต้องสแกนเอา
แม่มีบอกว่าหลอกกว่าพ่ออีกพ่อขี้เหร่แท้ฮ่าฮ่าฮ่าเพิ่นว่า
เปิดเข้าไปเลย เปิดเข้าไปในเว็บไซต์ ปิดปิดไลน์ไม่ได้ปิดไลน์
แม่ตายบอกว่าไปทุกช่องจ้าพ่อสีดว่าสันว่า
ครับผมครับขอบคุณแม่ตายครับผมขอบคุณมากๆครับผม
แม่ แม่
โอ้ยแม่กุ้งเหลือใจ
<laughs> จ้ะ
แม่ปิดไหลก่อนปิด
หลาย
ฮะ
ไหลก่อนมันต้องสแกน
ปิดไลน์ก่อนนะครับ
สแกนแบบไหน
ค่อยเปิดไหม
ก็เปิด
มันต้องสแกน
ตอนนี้ก็คิดตีละแม่เอ
สแกนจ่ายตัว้นี้
ย ไปหมดแล้วตอนนี้
แม่ต้องปิดไหลก่อน
จะว่าเท่าไหร่
ฝากไปคนคู่เนาะ
อะจะว่าเท่าไหร่
ปิดก่อนค่อยเปิดไหมแม่
แปดสิบสี่
<laughs>
โอ้ยแปด
นี่ละนี่ละ
หก
หมุนบ่หมุนบ่
อันวันนั้นก็พ่อวัดได้คิดกันไหนนี่
เออ
หมุนบ่
วันนั้นก็พ่อวัดเป็นคนคิด
มึง
อืม
ตังค์ให้นะคิดคิดคะแนนให้
มึงมึง
จ้า
หมุนไหมแม่หมุนไหม
เมื่อคืนก็ก็ก็เป็นอีกนะแม่กุ้ง
หมุนหรือเปล่าหมุนหรือเปล่าแม่หมุนหรือเปล่าคอมเมนต์ด้วยนะคะแม่มิวแม่ตายพ่อเทียนนะคะ
เหลือใจเหลือใจ
น้องเจ
น้องแบง
หมุนบ่นอหมุนบ่นอเน็ตป่านไม่ลีนี่
ลาเดี๋ยว เดี๋ยวเออลาคือคนหลายใจเท่คือเลือกพูดถึงเลยสิวบันจ้านั่งนั่งนั่งตรงกลางเลยน้องแบงครับผมนั่ง
<laughs>